เพศอ่ะมันคือเรื่องของการตลาด มันคือการดีไซน์ขวดดีไซน์โน้ตต่างๆ จับมาแบ่งประเภทกันไปลองกลิ่นใหม่ทุกคนมันดีมากจริงๆนะ ขวดนี้น่าจะเป็น limited edition นะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิด English Pear Freesia เนี่ยเหตุผลที่บอสไม่เคยซื้อมาใช้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าคุณชอบก็ใช้ไปเถอะ บอกตามตรงก่อนเลยนะครับว่าโดนตกเพราะขวดนะครับแล้วพอได้ไปลองดมกลิ่นของจริงที่เคาน์เตอร์ทุกคนบอสก็รู้สึกว่าเฉยๆนะเพราะว่าฉีดใส่กระดาษแต่ขวดมันน่าสนใจมากเลยอ่ะก็เลยให้พี่พนักงานนะครับเขาฉีดใส่แขนไว้นะฮะแล้วก็ไปยิมต่อเพราะว่าแวะไปลองตอนเลิกงานแล้ว ปรากฏว่ามันทำให้เรามีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาระหว่างยก weight อยู่นะครับว่าได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับแล้วท้ายที่สุดเขาก็มาอยู่ตรงด้านหน้าเราแล้วเรียบร้อยนะครับกับน้ำหอมกลิ่นใหม่จากบ้าน Jo Malone London เนาะอ่ะที่บอกว่าโดนตกเพราะขวดเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสักขนาดไหนกันเชียว โคโลนกลิ่นใหม่ล่าสุดจากบ้าน Jo Malone London นะครับ English Pear and Sweet Pea สำคัญคือขวดสวยมากแก คือพอได้ข่าวว่า Jo Malone ออกกลิ่นใหม่ครับทุกคนตอนแรกก็เฉยๆ เพราะว่าเอาจริงก็อย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งเนอะว่าด้วยความที่บอสอ่ะเป็นคนใช้น้ำหอมกลิ่น Woody Intense นะครับ ซึ่ง Jo Malone กลิ่นที่เป็น Signature Line เขาอ่ะเขาจะมีความเป็น floral ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมโอเคแหละเขามีในโทน Intense ขายด้วย แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็มีน้ำหอมที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยพอเห็นขวดอ่ะ <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยขวดมันสวยว่ะเออจริงๆ Jo Malone เขาออกขวดหลายแบบมากนะครับแต่ว่าเรามาถูกใจกับลายนี้เนาะเราก็เลยอ่ะลองไปดมดูหน่อยเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าตอนแรกเฉยๆแต่ว่าพอลงผิวแล้วอะทุกคนกลิ่นมันแบบมันต่างกันมากๆเลยนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างกลิ่น original เดิมนะครับซึ่งเราได้ขวดเล็กมาด้วยน่ารักมากๆ English Pear and Freesia นะครับกับกลิ่นใหม่ล่าสุดก็คือ English Pear and Sweet Pea นะครับว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังกัน ก็คือตอนบอสไปซื้ออะทุกคนบอสซื้อในช่วงเปิดตัวนะครับเขาก็แถมตัวไซส์เล็กมาให้นะครับเป็นไซส์ทดลองนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปซื้ออะเราก็ดูรีวิวจากพี่โมเมนะครับ Daily Cherry เนาะพี่เขาก็บอกว่านอกจากการที่เราจะเอาโคโลนกับโคโลนไป pairing กันแล้ว ซึ่งเป็นวิธีการที่เรียกว่า signature ของ Jo Malone ละกันเนาะเรายังสามารถเอาผลิตภัณฑ์อื่นอย่างเช่นเจลอาบน้ำกลิ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ฉีดน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งอะผสมกันก็ได้แล้วก็เลยอ่ะเดี๋ยวไว้ลองแล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็ได้แถมมานะครับตอนที่ซื้อมาโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกลิ่นกันก่อนดีกว่าว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะครับเอาจริงๆแล้วอ่ะทุกคน English Pear and Freesia คงไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะว่ากลิ่นเขามีความแบบคลาสสิกมากๆใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวขอลองดมก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้เปรียบเทียบได้ English Pear and Freesia นะครับเขาจะมีโน้ตเป็น Williams Pear Freesia แล้วก็ Patchouli นะครับจริงๆ อันนี้วัดอ่านโน้ตตามที่เขียนบนเว็บไซต์นะครับแต่ว่าถ้าคุณเข้าไปดูในเว็บ Fragrantica นะครับเขาจะมีความละเอียดกว่านี้เนาะก็ลองไปส่องกันดูได้ แต่ว่าพูดโน้ตเท่านี้แล้วกันทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันว่าเออสองอันนี้มันมีความต่างกันตรงไหนบ้าง English Pear and Freesia เนี่ย so classic อะทุกคนกลิ่นคือมีความเป็น fruity floral ที่ปลอดโปร่งนะครับมีความหรูหรา luxurious นะครับค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่อ่ะเดี๋ยวมาลองอีกกลิ่นหนึ่งว่าต่างกันยังไงสำหรับ English Pear and Sweet Pea นะครับเขาจะมีโน้ตเป็น Williams Pear Sweet Pea แล้วก็ White Musk นะครับ กลิ่นเปิดจะมีความคล้ายกันมากๆนะครับ เพราะว่าเขาใช้ top note เป็น Williams Pear เหมือนกันเนาะแต่ว่าพอดมแล้วว่ากลิ่น English Pear and Sweet Pea จะมีความเป็น floral มากกว่านะครับตัว English Pear and Freesia เนี่ยจะเปิดด้วยความเป็น fruity นำนะ แต่ว่าอันเนี้ยพอดมปุ๊บมันจะเป็นความ floral ที่ปลอดโปร่งสดใสนะครับ มีความเป็น young generation มากกว่านะครับ มีความทันสมัยเนาะ เอาจริง English Pear and Freesia ก็คือทันสมัย แต่ว่าเขาจะมีความคลาสสิกมากกว่าไง แต่ว่ากลิ่นใหม่นี้มันจะให้ความ drop อายุลงมานิดนึงนะครับ มีความปลอดโปร่งมากขึ้น แล้วพอบอสฉีดที่ผิวบอสอะมันเข้ากับบอสมากๆเว้ย <laughs> คือต้องบอกก่อนเนาะ เราแนะนำหลายครั้งแล้วนะครับว่าการลองน้ำหอมเนี่ยดมที่กระดาษอย่างเดียวไม่พอ ตอนแรกที่บอสฉีดใส่กระดาษที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่ามันเฉยๆมากๆ แต่พอฉีดลงผิวแล้วกลิ่นเขาเปลี่ยนไปเลยทุกคน มันทำให้แบบใช่มากๆ แต่ว่า English Pear and Freesia เนี่ยเหตุผลที่บอสไม่เคยซื้อมาใช้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าเขามีความไม่ค่อยเข้ากับเราเท่าไหร่ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนใช้น้ำหอมกลิ่น Woody Intense มาโดยตลอดเนี่ย เอาจริงบอสชอบโทน floral นะครับ แต่ว่าน้ำหอมส่วนใหญ่ที่ใช้อะมันจะไปหนักในโทน Woody Leather แล้วก็ Animalic ซะมากกว่านะครับ มันเลยทำให้แบบ Jo Malone กลิ่น English Pear and Freesia เนี่ยไกลตัวนิดหนึ่งเนาะ แต่พอมาเป็นกลิ่นนี้แล้วพอฉีดกับผิวอะมันกลายเป็นว่ามันมาเบรกความเข้มข้นของแนวที่เราชอบและใช้เป็นประจำอย่าง Woody Intense เนาะ กับอีกหนึ่งแนวที่เราชอบเหมือนกันก็คือ White Floral Floral หอมๆ ปลอดโปร่งนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นกลิ่นกึ่งกลางที่บอสรู้สึกว่าเออรับได้แล้วก็ชื่นชอบที่มันอยู่บนตัวเราอะแน่นอนว่า signature ของ Jo Malone ที่เรารู้กันนะครับก็คือการทำ scent pairing ใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่เรามีแค่ 2 กลิ่นนี้นะครับเราก็จะมา mix ให้ดูกัน 2 กลิ่นนี้เนาะว่าระหว่าง English Pear and Freesia กับ English Pear and Sweet Pea เนี่ยพอผสมกันแล้วกลิ่นจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดมที่กระดาษก่อน มีมิติที่น่าสนใจขึ้นเหมือนกัน เดี๋ยวบอสลองฉีดที่ตัวเลยดีกว่าว่า พอผสมบนตัวบอสแล้วอะกลิ่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอลง English Pear and Sweet Pea ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ฉีดแค่ 3 สเปรย์พอเพราะว่าเมื่อกี้คือถ่ายไปแล้วรอบนึง แต่ว่าเออเสียบไมค์ผิดช่องก็เลยต้องถ่ายใหม่ <laughs> สารภาพก่อนเลยนะครับ ดีอ่ะ เออ คือเหมือนกลิ่น English Pear and Sweet Pea ไปดึงความ luxurious หรูหราของกลิ่น English Pear and Freesia ให้มาผสมกลมกลืนกันนะครับ เป็นความคลาสสิกที่ร่วมสมัยอ่ะ เออ กลิ่นคือดีมาก ๆ ตอนนี้รู้สึกแบบสดชื่นมาก ถ้าให้เปรียบเทียบแบบเห็นภาพเลยนะ บอสมองว่า English Pear and Freesia เนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า English Pear and Sweet Pea นะครับ แต่ว่าตัว Sweet Pea เนี่ยเขาก็ไม่ได้เด็กแบบเด็กสดใสขนาดนั้นนะ มีความเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทันสมัยนะครับ confident ให้ความรู้สึกสดใสปลอดโปร่ง แล้วก็สดชื่นมากๆนะครับสำหรับกลิ่นใหม่ล่าสุดนี้เนาะ ก็ถ้าใครชื่นชอบกลิ่น English Pear and Freesia อยู่แล้วอะบอสแนะนำว่าไปลองกลิ่นใหม่ทุกคนมันดีมากจริงนะครับ หรือว่าผู้ชายคนไหนรู้สึกกลัวที่จะใช้กลิ่นน้ำหอมของ Jo Malone London กลิ่นนี้นะครับ English Pear เนี่ยผู้ชายหลายคนไม่กล้าใช้ คือพนักงานที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาก็ยังบอกเลยนะครับ ก็คือคุยๆกันเนาะคือบอสบอกเขาว่าเออก่อนหน้านี้บอสก็แบบไม่กล้าใช้ English Pear and Freesia เท่าไหร่เพราะบอสรู้สึกว่ากลิ่นเขาจะมีความ feminine มากเกินไปสำหรับเราเนาะ แต่พอมาลองกลิ่น Sweet Pea เนี่ยบอสรู้สึกว่าเออมันมีความยูนิเซ็กซ์มากขึ้นมันเข้ากับผิวบอสมากๆ แล้วกลิ่นมันแบบสดชื่นมากเขาก็บอกว่าใช่ค่ะคุณลูกค้าเนี่ยก็บอกลูกค้าเขาเหมือนกันแต่แบบผู้ชายบางคนก็ยังไม่กล้าใช้ก็อยากจะให้เปิดใจทุกคนน้ำหอมมันไม่มีเพศอยู่แล้วอ่ะมันเพศอ่ะมันคือเรื่องของการตลาดมันคือการดีไซน์ขวดดีไซน์โน้ตต่างๆ จับมาแบ่งประเภทกันแต่เอาจริงน้ำหอมมันยูนิเซ็กซ์มากๆเพศไหนก็ใช้ได้นะครับถ้าคุณชอบก็ใช้ไปเถอะราคาเต็มนะครับ6,000 บาทแต่เราได้มาในราคาดีมากๆนะครับบอสซื้อในช่วงเปิดตัวนะครับเขาจะ Exclusive เฉพาะบูติกที่อยู่ในเซ็นทรัลเท่านั้นแต่ว่าถ้าคลิปลงเนี่ยน่าจะขายทั่วไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในช่องทางออนไลน์นะครับ jomalone.co.th ด้วยเนาะราคา 6,000 อย่างที่บอกไปใช่ไหมแต่ว่าตอนบอสซื้อเนี่ยเขาให้ส่วนลด 10%แล้วก็เรามีคะแนน The 1 Card อยู่นะครับก็ลดไปอีก 500 บาท เราก็เลยได้ขวดนี้มาในราคา 4,900 บาทนะครับภูมิใจมากนะฮะแล้วก็ขวดสวยมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง ฉันจะป้ายยาเธอซ้ำๆนะครับถ้าใครสนใจก็รีบหน่อยเพราะว่าขวดนี้น่าจะเป็น limited edition นะครับถ้าเข้าใจไม่ผิด แล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ยเขาก็แถมเป็นไซส์เล็กมานะครับแล้วก็เป็นเจลอาบน้ำมานะครับก็เดี๋ยวจะลอง pairing ด้วยการอาบน้ำด้วยกลิ่น English Pear Freesia แล้วก็มาใช้น้ำหอมกลิ่น English Pear Sweet Pea ละกันเนาะก็ประมาณเท่านี้ครับทุกคนถ้าชื่นชอบคลิปประมาณนี้อีกนะครับก็ฝาก subscribe like share follow YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok Threads นะครับ ทุกๆ ช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant Visutanant นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปกันนะไปปรากฏว่าได้ เดี๋ยวพรุ่ง จริงติดกระดุมมันก็ดีนะ ไม่ต้องติดหรอก แน่นอนว่า แน่นอนว่ามีมิติ ดีอ่ะ เออ แล้วก็ตอนซื้อนะครับเขาก็แถมเป็นไซส์เล็กมา แล้วก็ตัวเจลอาบน้ำอันนี้มาสบู่ใช่ไหม body wash เออเจล